ไม่
เซฟบันทึกแล้วนะครับตอนนี้อ่ะมา เรามาเริ่มกันเลยบทที่สี่นะครับ ครูขอสลับจอแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้ขึ้นหน้าจอของครูแล้ว อ่ะ
ขึ้นแล้วครับ
ครับผมมาต่อเลย ครับของเราจะมาเริ่มกันในบทที่สี่บทที่ห้านะครับเหลือเรามาได้อีกเลยอีกนิดเดียวละพรุ่งนี้เราก็จะปิดคอร์สกันแล้วนะครับ บทที่ห้าว่าด้วยเรื่องการถ่ายภาพบุคคลนะครับจะมีในบทบทนี้นะครับครูจะสอนเกี่ยวกับหลักการการตั้งค่าการจัดองค์ประกอบการจัดแสง location แล้วก็การโพสท่าต่างๆนะครับแต่ว่าเราวันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดองค์ประกอบการจัดแสงการหลักการการถ่ายภาพกันก่อนนะครับเบื้องต้น นะครับอ่ะเรามาดูหลักการการถ่ายภาพกันก่อนในช่วงแรก เก้ากฎหลักของการถ่ายภาพฉบับมือใหม่ที่ต้องรู้นะครับ หนึ่งเลยคือกฎสามส่วนจุดตัดเก้าช่องอันเนี้ยครูจะเน้นย้ำเรื่องนี้มาตลอดนะครับเพราะเป็นหลักการที่เราค่อนข้างที่จะใช้บ่อย นะครับ ข้อสอง การวางภาพในจุดกึ่งกลางในการวางภาพจุดกึ่งกลางเนี่ยเราจะวางภาพได้ก็ต่อเมื่อภาพภาพนั้นนะครับมีองค์ประกอบที่อย่างชัดเจนหนึ่งเลยต้องมีเส้นนำสายตาเพื่อที่จะนำไปหากับจุด ที่เราจะให้ ในที่นี้ครูจะพูดถึงนางแบบนะครับในที่นี้เราจะ เส้นนำสายตาครับนำไปสู่ถึงจุดนางแบบ โดยที่ข้างๆครับจะต้องเป็นสิ่งที่ ดึงเข้าไปหายังจุดนางแบบให้มีการดึงดูดความสนใจให้ได้มากที่สุด นะครับ แต่ว่าข้อสำคัญเลยคือจะต้องมีการเล่าเนื้อเรื่องเล่าเนื้อหาของภาพนั้นให้ได้ว่าภาพนั้นน่ะคนที่ถ่ายภาพอ่ะเขาจะสื่อถึงอะไรตากล้องจะต้องการสื่อถึงอะไรนะครับ อ่ะการวางภาพให้สมดุลของภาพการวางภาพให้สมดุลเนี่ยมันจะค่อนข้างยากเลยเพราะว่าในการทำภาพแต่ละภาพอะครับมันจะต้องดูก่อนว่าเวลาเราจะทำให้มันสมดุล ทั้งไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านบนหรือด้านล่างนะครับ ไม่งั้นภาพภาพนั้นอ่ะจะดูหนักไปด้านใดด้านหนึ่ง เราจะต้องทำไงก็ได้ให้ภาพนั้นดูสมดุลดูสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเอาเส้นมาขีดกลางเขาเขาทำการ mirror ซ้ายขวาเลย นะครับภาพภาพเนี้ยเหมือนทำการ mirror ซ้ายขวาเลยนะครับผม อ่ะต่อมาเส้นนำสายตาเป็นอีกหนึ่งกฎที่ครูพูดถึงเน้นย้ำอยู่บ่อยๆเป็นตัวที่ นำเป็นตัวที่เป็นเส้นนำเราไปยังจุดที่จะทำให้ผู้ชมสนใจหรือยังเป็นยังเป็น นำไปยังวัตถุที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เขานำไปสู่รถเส้นทุกเส้นนำไปสู่รถเส้นของกำแพงเส้นของที่จอดรถที่กั้นรถนะครับ ภาพภาพนี้เหมือนกันเส้นของถนนนำไปยังจุดวิวต่างๆนำไปยังต้นไม้นำไปยังท้องฟ้านะครับ viewpoint viewpoint สำคัญกับเรายังไงสำคัญกับเราตรงที่ว่าเราจะให้ภาพเนี้ยอยู่ในระยะไหน สร้างความสร้างเนื้อหาของภาพนั้นแบบไหนนะครับเราควรจะนำเสนอภาพนั้นแบบไหนในที่เนี้ย viewpoint ของเขาคือ ต้นไม้นะครับ viewpoint เขาคือพวกหมู่บ้านต้นไม้หิมะต่างๆนะครับโดยที่เขาอ่ะมีระยะหลังนั่นก็คือว่าเป็นภูเขาหิมะ นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน viewpoint ของเขาคือตัวนางแบบ แล้วเขาก็นำสายตาไปยังนางแบบเส้นของขอบนำไปเส้นของตึกนำไปยังนางแบบนะครับผม อ่ะต่อมา foreground background midground background นะครับ ข้อหกเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเลยคือเวลาเราจะถ่าย portrait ในที่เนี้ยคือการถ่ายนางแบบนะครับเราจะเรียกว่าการถ่าย portrait คือการถ่ายแบบ ในการถ่ายแบบเนี่ยเราจะต้องมีทั้ง foreground midground background นะครับผมอ่ะเรามาพูดถึง foreground ก่อน foreground คือช่วงแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เขาเรียก foreground midground คือสิ่งที่เราจะต้องการนำเนื้อหาไป ส่วน background คือพื้นหลังพื้นหลังนั่นเองนะครับ background นะครับ อ่าภาพต้นไม้นี้ภาพดอกไม้ภาพทุ่งนี้ foreground คือดอกไม้ข้างหน้า midground คือดอกไม้ตรงกลาง แล้วก็ background คือภูเขาหิมะ เห็นไหมครับหลักการมีทั้งครบหมด อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้มี foreground มี midground เห็นไหมครับ foreground คือข้างหน้าก้อนหิน midground คือต้นไม้ background คือท้องฟ้าแล้วก็ภูเขาที่อยู่ไกลๆนะครับผม เฟรมหรือกั้นกรอบที่ครูสอนไปในเมื่อบทสองหรือบทสามนะครับ ก็คือว่ากั้นกรอบเนี่ยมันจะช่วยให้เราให้ผู้ชมครับดึงดูดจุดนำสายตาไปยังภาพนั้นให้ได้มากที่สุด นะครับผมโดยนำสายตาเราไปยังจุดที่เราจะต้องการให้มันสนใจให้ผู้ชมสนใจ นะครับ ต่อไปการ crop หรือการ close up นะครับผมในที่นี้ครูจะหมายถึงการ close up นะครับคือการโชว์รายละเอียด detail ของ object นั้นๆวัตถุนั้นๆที่เราจะต้องการ นะครับผมโดยการซูมเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้เห็น detail รายละเอียดของกลีบดอกไม้ของหิมะที่ติดดอกไม้อยู่นะครับ อ่าภาพนี้ก็เหมือนกันเราลองคิดว่าภาพเนี้ยเราถ่ายแบบไกลๆถ่ายแบบเห็นคนทั้งตัวเราก็จะไม่เห็นสีหน้าของเขาปานที่หน้าเขาแก้มที่แดงของเขาแต่ถ้าเราถ่าย close up เราถ่ายเจาะไปเราก็จะเห็นถึงความแววของแว่นตาจมูกที่แดงแก้มที่แดงนะครับ และเขามี foreground ด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้เขามี foreground อยู่นิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เด่นให้ให้แบบครับเด่นจนเกินไป นะครับผม อ่ะต่อมา เทคนิคการถ่ายภาพ สิบ ไอเดียในการถ่ายภาพกลางกลางวันนะครับในอันนี้เราพูดถึงกลางวันกันก่อน กลางวันคือหนึ่งเลยเราควรจะใช้แสงธรรมชาติ บางทีอ่ะการใช้แสงธรรมชาติเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวนางแบบนะครับ มีความละมุนมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด หรือว่าเราจะใช้แสงจากดวงไฟก็ได้ แต่ว่าแสงที่ได้จากดวงไฟครับ บางทีมันอาจจะ ขัดต่อสิ่งที่เขาโพสท่าทางการแต่งตัวของเขา นะครับผม ถ้าเราใช้แสงธรรมชาติเนี่ยภาพมันจะดูละมุน ภาพมันจะดูอบอุ่นมากกว่านะครับ แสงแล้วก็นางแบบจะเป็นธรรมชาติมากกว่า นะครับผม อ่าเห็นไหมครับเขาใช้แสงจากธรรมชาติ แล้วก็แสงสีน้ำตาลที่ตกลงมากระทบบนเส้นผมเนี่ยเขาเรียกว่า rim light นะครับ แสงที่เกิดจากปลายเส้นผมพวกนี้เรียกว่า rim light เพื่ออะไรเพื่อทำให้ภาพเพื่อให้ตัวแบบครับ มีออร่ามากขึ้น ตัวดูดูตัวแบบครับ มีความน่าดึงดูดน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับเขาก็ยังมี foreground อยู่ มี midground อยู่ แล้วก็มี background เห็นไหมครับ เลือกใช้พื้นหลังที่ดู clean รายละเอียดน้อยไม่รกจนเกินไป อันเนี้ยเขาใช้โดยการเขาถ่ายบนหิมะ เห็นไหมครับ หิมะเป็นสีขาว แล้วก็มี ตัวนางแบบที่นอนทับอยู่บนหิมะ แต่ว่ามีการตัดของสีผิวสีเสื้อนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ เขาใช้ background background ธรรมชาติสู้ขึ้นมา รองไว้เพื่อให้ตัวนางแบบครับมีความเด่น เขาใช้ข้างเขาใช้กล้องใหญ่เพื่อถ่ายแล้วให้เลนส์ข้างหลังมีความละลาย เพื่อข้างหลังมีความละลายทำให้ตัวนางแบบเด่นขึ้นมานะครับ สาม เลือกใช้พื้นที่โดยรอบสร้างเรื่องราวจุดสนใจให้กับการถ่ายภาพบุคคล เขาใช้ที่ข้อข้อสามเนี่ยเขาใช้ prop ในการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับอ่ะอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ยเขาใช้ใบไม้สีเขียว แต่ว่าเขายังมีการใส่ชุด ของเสื้อกันหนาวอยู่ นั่นแปลว่าอาจจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ นะครับ แต่ว่ายังมีอากาศหนาวอยู่ อันนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง เห็นไหมครับ สีของต้นไม้ สีของใบไม้ ค่อนข้างที่จะแก่แล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับภาพบน นะครับ ภาพสามารถเล่าเรื่องได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ ในการแต่งภาพ ในการเล่าเรื่องอะไรต่างๆได้ นะครับ ต่อมาฝึกพูดคุยกับนางแบบเพื่อให้นางแบบผ่อนคลายและสามารถโพสท่าได้โดยไม่เขิน ภาพเนี้ยส่วนมากข้อเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ตากล้องทั่วไปต้องเผชิญก็คือว่าเวลาเราไปให้นางแบบครับถ่ายให้หรือว่าเราไปจ้างนางแบบถ่าย แล้วนางแบบอ่ะเขาไม่เคยถ่ายภาพกับเรามาก่อน จะมีการเกรงจะมีอาการเกรงภาพที่โพสต์ออกมาจะมีการเกรงจะมีการเขินอยู่เล็กน้อยนะครับ ภาพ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 นั้นอ่ะมันจะไม่ดูเป็นธรรมชาตินะครับผมถ้าเรา วิธีแก้ไขคือเราจะต้องมีการถามนางแบบก่อนว่าเขาชอบถ่ายแบบไหนเขาโพสท่าแบบไหนได้บ้าง นะครับเพื่อที่ให้ตัวนางแบบนะครับมีความผ่อนคลายมากที่สุด นะครับผม ต่อมา ข้อห้ากำหนดจุดแตกต่างในภาพให้เกิดความน่าสนใจนะครับภาพภาพเนี้ยเขาให้นางแบบนะครับเป็นแนวให้นางแบบนอนแล้วก็เขาถ่ายโดยการถ่ายมุมท็อป เขาใช้เงาของระระเบียงเพื่อตกกระทบไปยังนางแบบ นะครับเห็นไหมครับ ภาพมันก็เลยจะดูเป็นธรรมชาติและเขาถ่ายช่วงกลางวันแต่ว่าสังเกตดูตาข้างนี้เขานะครับ จะมีเงาตกกระทบลงมาเพื่อไม่ให้ตัวนางแบบครับหลับตาจนแสบตามากจนเกินไป นะครับ แล้วก็เขาใช้มุมที่เป็นมุมมุมท็อปทำให้เส้นผมนะครับสามารถกระจายออกไปได้ ต่อมาโฟกัสที่ดวงตาการถ่ายภาพดวงตาครับ ที่เราเคยเห็นนะครับที่เราเคยได้ยินคือ ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจอ่ะอันเนี้ยเรื่องจริงเลยคือถ้าเราถ่ายภาพของนางแบบแล้วแล้วนางแบบครับมีการมีตา มีความตาใส ตาโตภาพที่ได้มันก็จะดูละมุนดูน่ารัก นะครับผมแต่ถ้านางแบบครับมีขอบตาที่ดำหรือว่าตาออกแดงๆครับมันก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งอาจจะให้แบบอารมณ์คนทำงานอารมณ์คนไม่ได้นอน ในการมองภาพดวงตาเนี่ยครับผม
อาจารย์
แล้วแล้วเขาค่าส่งอะไรยังไงไหม
มีอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ไปพักหนึ่ง
ไม่ได้ยินตอนนี้ได้ยินหรือยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคอ่ะอ่ะโฟโฟกัสเรื่องดวงตาใหม่นะครับอ่ะเรื่องดวงตาคือเป็นหน้าต่างของดวงใจนะครับการที่เราถ่ายภาพโฟกัสที่ตาเนี่ยจะบ่งบอกถึงลักษณะของนางแบบให้ได้มากที่สุดการโพสท่าทางการ
แล้วนี้อันนี้ออกมาจากห้องสำนักทะเบียนแล้ว
close up ดวงตาทำให้เราเห็นรายละเอียดหน้าตาเห็นม่านตาเขาเยอะมากขึ้น
ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้ว ค่าค่าเสียเวลาค่าน้ำมันเนี่ยเท่าไหร่ เออ
นะครับผม
เกรงใจอุตส่าห์เดินเอกสารให้
ต่อไป ข้อเจ็ดถ่ายโดยไม่ให้แบบมองกล้องหรือ
โอเคฉันขอบคุณมากเลยแต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ทัก
หรือบ้านเราเรียกว่าการถ่ายแบบ
ขอบคุณมากจริงครับ
เผลอๆ นะครับการถ่ายเผลอแต่ว่าการเผลอนั่นนะเผลอยังไงให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนางแบบแล้วก็ตัวตากล้องเอง นะครับที่จะเป็นคนหามุมเผลอของเขาให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ต่อมาเหมือนกันเลยครับเทคนิคการใช้กั้นกรอบโดยใช้เฟรมจากธรรมชาติก็เหมือนกฎของอตัวประภาคารเมื่อกี้เหมือนกันเลยคือการกั้นกรอบเขามี foreground เห็นไหมครับเขามี foreground ทั้งสองข้างเพื่อเป็นกรอบแล้วก็มีตัว midground แล้วก็มี background เป็นฉากรูปภาพสีเทาๆข้างหลัง นะครับผม อ่ะต่อมาข้อเก้าเล่นกับแสงและเงาเล่นกับแสงและเงานี้สามารถเล่นกับเวลาไหนได้บ้างเล่นกับการย้อนแสงพระอาทิตย์ตอนเย็นหรือว่าการย้อนแสงพระอาทิตย์ตอนเที่ยงเที่ยง หรือว่าจะเป็นการย้อนแสงของดวงไฟ นะครับเล่นตามไฟการถ่ายย้อนแสงเรื่องราวของภาพครับมันก็จะได้มูสที่แตกต่างกันอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป นะครับผม อ่า อันนี้คือการถ่ายย้อนแสง อันนี้คือการถ่ายตามแสง เห็นไหมครับว่ามูสมันจะค่อนข้างที่จะต่างกัน นะครับผม ถ่ายภาพหลายๆมุมเพื่อให้ภาพมีความแตกต่างกัน นางแบบอะครับ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่ละคนจะมีสรีระที่ไม่เหมือนกัน เราเป็นตากล้องเราจะต้องค้นหาให้ได้ว่านางแบบคนนั้นนะครับ มีข้างไหนที่สวย มุมไหนที่สวย บางคนมุมตาขวาสวย แต่ตาซ้ายไม่สวย เราก็ควรที่จะเน้นการถ่ายตาขวาเขาเป็นหลัก เขาหันหลังแล้วเขาถ่ายสวย เขาเราก็ควรที่จะให้เขาหันหลังบ่อยๆ การที่เราจุดประสงค์เดียวเลยในการถ่ายภาพ portrait นั่นก็คือว่าถ่ายภาพยังไงก็ได้ ให้นางแบบหรือนายแบบออกมาแล้วดูดีนะครับผม ถ่ายยังไงก็ได้ให้เขาออกมาแล้วดูดีนะครับผม นะครับ ถ่ายเผลอให้เป็นธรรมชาติ แต่ว่าความเผลอนั้นก็ยังไอภาพเนี้ยยังมีการฝืนอยู่เล็กน้อย ถ้าเราสังเกตดูดีๆภาพจะมีการฝืนอยู่เล็กน้อยนะครับผม อ่ะ ต่อมา เจ็ด เทคนิคในการถ่ายภาพกลางคืนนะครับผม ภาพกลางคืนเนี่ยส่วนมากเวลาเราถ่ายเราจะใช้โหมด A หรือโหมด เอ วี ในการถ่ายนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้รูรับแสงอ่ะเปิดกว้างมากที่สุด ให้แสงเข้าได้มากที่สุด เพราะแสงตอนกลางคืนจะค่อนข้างน้อยนะครับผม โดยข้อข้อแรกเลยเราควรจะมีรูรับแสงที่กว้าง ก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี เอฟ หนึ่งจุดสี่ หรือ เอฟ หนึ่งจุดแปด ถ้าให้ดีอ่ะตากล้องมือใหม่ควรจะเริ่มที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ก่อน เพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่คนเราจับกล้องตากล้องมือใหม่สามารถคว้าออกมาได้ เพราะว่าราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย สามพัน สองพัน ก็มีนะครับผม เพื่ออะไรที่ F ยิ่งกว้างเพื่ออะไร เพื่อให้รูรับแสงกว้าง
เรียนเล่นโม
เพื่อให้รูรับแสงกว้าง เพื่อให้แสงเข้ามาได้มากที่สุดนะครับ เราดูข้อนี้นะ ดูบทที่สอง เห็นไหมครับ ยิ่ง เอฟ หนึ่งจุดสี่ เห็นไหมครับ รูรับแสงจะเปิดกว้างมากที่สุด เพื่อให้แสงเข้าได้มากที่สุดนะครับผม ภาพที่ได้ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีความเป็นโบเก้สักนิดนึงนะครับ ภาพมันจะดูละมุน ภาพที่ภาพแสงก็จะดูแบบเป็นเหมือนเป็นนักท่องราตรีนะครับผม ใช้ความเร็ว speed shutter ให้ต่ำลงเพื่อให้ปริมาณแสงเข้าที่มากขึ้น เหมือนกันเลยครับ หลักการเทคนิคเดียวกัน เห็นไหมครับ ถ้าเราปรับ speed shutter ไว้ที่สูง แสงก็เข้าได้น้อย แต่ว่าภาพจะค่อนข้างชัด แต่ถ้าเราปรับ speed shutter ได้ได้น้อยนะครับ ภาพที่ได้ก็จะมีความเบลอ แต่แสงก็จะสว่างมากขึ้น แต่ข้อเสียนั่นก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เหมือนขาตั้งกล้องช่วย ภาพก็จะมีการสั่น ภาพก็จะค่อนข้างที่จะสั่น แล้วก็เบลอได้ค่อนข้างง่ายนะครับ การถ่ายภาพกลางคืนต้องควบคุมเรื่องความเร็วชัตเตอร์ให้คงที่ให้มั่นคงนะครับผม ใช้แสงจากบรรยากาศโดยรอบเป็นตัวช่วยเสริมให้กับเรานะครับ ในที่เนี้ยเขาน่าจะใช้เหมือนแสงไฟฉายช่วยเพื่อให้เกิด flare นะครับ เพื่อให้เกิด flare แสง แล้วก็ตัวนางแบบก็จะค่อนข้างที่จะสว่างมากขึ้นนะครับผม เราลองนึกว่าภาพเนี้ยไม่มีแสงเส้นเนี้ย แล้วตัวนางแบบมานั่งอยู่ภาพจะค่อนข้างมืด แล้วก็ตัวข้างนอกก็จะสว่างกว่าตัวนางแบบตรงนี้ เขาใช้แสงครับ แสงไฟช่วยทำให้ตัวนางแบบสว่างกว่าตัว background นะครับ เพื่อดึงความเด่นของตัวนางแบบออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับผม ใช้แสงที่ออกมาจากกระจกร้านค้าทำให้แบบสว่างมากขึ้น แบบเนี้ยเขาตัวแบบเนี้ยตัวเทคนิคเนี่ยครับเขาจะใช้การถ่ายในผับหรือว่าการถ่ายตามร้านคาเฟ่ต่างๆ เขาต้องการที่จะเล่นกับแสงสีภายในร้าน แสงสีฟ้า แสงสีส้ม แสงสีเหลืองอะไรพวกเนี้ยเพื่อต้องการให้ภาพนั้นนะครับ ดูมีความสนุก ดูมีเป็นดูมีมิติของความสนุกมากขึ้นนะครับผม ต่อมาใช้อุปกรณ์อย่างไฟชุดเล็กขนาดเล็กเป็นตัวช่วยนะครับผมยกตัวอย่างของเขาคือยกตัวอย่างเป็นไฟดวงเล็กๆ แอล อี ดี เป็นรูปดาวนะครับ เพื่อต้องการให้นางนางแบบนะครับ ดูแบบไม่ทำอ่าไม่แข็งจนเกินไป ให้นางแบบมีการเล่นกับไฟ หรือถ้าให้ดีอาจจะเป็นการจุดไฟเย็น เพื่อให้มีสะเก็ดไฟเย็นออกมาทำให้ตัวนางแบบเนี่ยครับดูเป็นธรรมชาติดูไม่เขินตากล้องมากจนเกินไป เพราะเราลองนึกดูว่าให้นางแบบครับ มองแต่มองแต่กล้องมองในกล้องมองในตาตากล้องนะครับนางแบบก็จะมีการเขินนะครับผม แต่ภาพเนี้ยเขาดัน ไอ โอ เอส ไปค่อนข้างสูงทำให้ภาพครับเกิดแสงนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโบเก้ก็เลยเยอะตาม อันนี้เขาไปถ่ายบนยอด เขาก็เลยเห็นพวกบ้านเมืองที่มีแสงไฟครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม ภาพนี้ก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวเขาคือเขาใช้จักรยานสีแดงกับพื้นหลังสีแดง แต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาให้นางแบบครับแต่งตัวแล้วก็มีเสื้อผ้าที่เป็นสีคู่ตรงกันข้ามของสีแดงนะครับผม ภาพมันก็เลยจะออกมาโดดสักนิดนึง แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ากระจกกับพื้นหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะเด่น ถูกต้องครับสีตัดกัน หก ใช้ ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้น หากสภาพหากว่าสภาพแสงไม่พร้อมจริงๆนะครับ แต่ข้อเสียของการดัน ไอ เอส โอ สูงขึ้นก็มีนะครับ คือหนึ่งเลยเห็นไหมครับ ถ้าเราดัน ไอ เอส โอ สูง ภาพจะเกิดน้อยค่อนข้างเยอะ ภาพจะเกิดน้อย ถ้าแสงแสงนั้นไม่พอ เราก็ควรที่จะเปิดรูรับแสงให้กว้างขึ้น แล้วก็ปรับ speed shutter ให้ต่ำลงนะครับ ส่วน ไอ เอส โอ อ่ะครูไม่ค่อยแนะนำให้ดันไปสูงๆ เพราะว่าภาพจะเกิดน้อยค่อนข้างเยอะ นะครับ อันเนี้ยข้อข้อเสียของมันนะครับผม ต่อมาฝึกแต่งภาพขาวดำบ้างเพื่อหลีกเลี่ยงจุดข้อสังเกตจากการเกิดน้อย อันเนี้ยสามารถใช้ได้จริงนะครับ การเกิดน้อยบางทีเราปรับให้เป็นภาพขาวดำแต่ว่าภาพขาวดำบางทีครับ มันจะต้องมีการเล่าเรื่อง เหมือนภาพเนี้ยเราถ่าย ถ่ายภาพขาวดำก็จริง แต่เราไม่สามารถเล่าเรื่องได้เลยว่าทำไมนางแบบคนนี้ถึงถ่ายเป็นภาพขาวดำ ภาพขาวดำส่วนมากเขาจะถ่ายเป็นพวกประวัติ หรือว่าการเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ ภาพ โทนขาวดำเขาก็เลยค่อนข้างที่จะถ่ายกันน้อยนะครับผม ลักษณะการถ่ายภาพของมือใหม่ก็มีลักษณะประมาณเท่านี้นะครับผม แล้วก็การถ่ายภาพกลางคืนนะครับ โหมดที่เราจะถ่ายบ่อยๆเลยนะครับ ก็จะมีโหมด A หรือโหมด เอ วี แล้วก็โหมด S หรือโหมด ที วี นะครับ โหมด S นี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะปรับ ความเร็วชัตเตอร์ได้เพื่อให้แสงครับเข้ากล้องให้ได้นานที่สุด เท่าที่กล้องจะทำได้ เพื่ออะไร เพื่อให้แสง ไม่มืดจนเกินไปหรือไม่สว่างจนเกินไป โหมด A ก็จะปรับถึงเรื่องความ ความกว้างของรูรับแสง เพื่อให้แสงนะครับเข้าได้มากเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดรูรับแสงกว้าง แล้วก็ speed shutter ที่ต่ำเพื่อให้แสงเข้าได้มากที่สุด ภาพจะสว่างมากจนเกินไปสาม เราถ่ายกลางคืนก็จริงแต่ภาพอาจจะขาวไปหมดทั้งภาพเลยก็ได้ นั่นคือว่าแสงเข้ามากจนเกินไป อันเนี้ยมันอยู่ที่การฝึกฝนว่าเราตั้งค่ากล้องในลักษณะแบบไหน ตั้งค่ากล้องแล้วภาพจะโอเวอร์ไปไหมหรือมืดไปไหมนะครับ อันเนี้ยอยู่ที่การฝึกฝนของของเราของตากล้องเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้ อ่า ใครมีคำถามอื่นอีกไหมครับ เห็นไหมครับวันนี้แป๊บเดียว อ่ะ เปิด เปิดกล้องมาได้เลย เปิดไมค์มาได้เลย ใครมีคำถามอื่นอีกไหมครับ อาจารย์ว่าไงครับ แล้ว อี วี อ่ะ อี วี คือตัวไหนเอ่ย อี วี อี วี อี วี อ๋อ ตัวชดเชยแสงใช่ไหมครับ ตัว อี วี คือตัวชดเชยแสงไหม ตัวนี้ไหม ตัวนี้ไหมเอ่ย อ่า ตัว อี วี เนี่ย หรือเราเรียกว่าคือการชดเชยแสง เหมือนถ้าเราถ่ายรู speed shutter อ่า speed shutter ค่อนข้างที่จะต่ำแล้ว แล้วรูรับแสงอ่ะ ต่ำไปด้วย เอ้ยรูรับแสงกว้างไปด้วยเงี้ยเราก็ควรที่จะปรับตัวชดเชยแสงเนี่ยให้ดำให้มืดลงไปเลย ไม่งั้นนะครับ ภาพมันจะดูโอเวอร์จนเกินไป เดี๋ยวตอนเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูว่าเราเราจะควรตั้งค่าอะไรยังไงภายในกล้องเบื้องต้นก่อน อันนี้ครูให้เราเรียนทฤษฎีคร่าวๆกันก่อนนะครับ โอเคไหม มีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับ ได้มีใครสงสัยอะไรอีกไหม มีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับ วันนี้ไม่มีการบ้านอะไรนะ ให้เราทำงาน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียนอีกวันนึงครับผม
อาจารย์ครับ กล้องผมอ่ะโหมด เอ วี อ่ะมันปรับ F ได้แค่ถึงสี่อ่ะครับทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยู่ที่เลนส์ของเรา
อะไร ก็คือต้องไปซื้อเลนส์ใหม่ใช่ไหม
อ่า เราใช้เป็นเลนส์อะไร เลนส์ธรรมดาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า ถ้าเราเป็นเลนส์ธรรมดาอยู่มันจะปรับได้แค่สี่ แต่ถ้าเป็นพวก fix อะไรพวกเนี้ยมันจะปรับได้ยันเอ่อ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลย
แล้วถ้าซื้อนี่จารย์แนะนำซื้อเลนส์อะไร
เราใช้ยี่ห้ออะไรอยู่อะ
ตอนนี้สำหรับตอนนี้ แคนนอนครับ
อ่า เอาพวกอ่าห้าสิบมิลก็พอ เอฟ หนึ่งจุดแปด ประมาณ สามพัน
โอเคครับ
อ่า เราลองไปศึกษาดูพวกนี้
ได้ครับ
และภาพเราจะถ่ายออกมาสวยขึ้น แต่ของ ไอแซค ก็สวยอยู่แล้วนะ ถ่ายอะไรสวยออกออกมาแล้ว ปรับ
ถ่ายเป็นชั่วโมงจารย์
เอ่อ ปรับแต่เรื่ององค์ประกอบอย่างเดียว
ครับผม
อืม อ่ะ มีคนอื่นมีคำถามไหมครับ
อาจารย์ วายุจะมีคำถามอยู่ในแชทอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครูมองไม่เห็นอะแป๊บเดียว
ว้าว
อ้าว แชทมันหายไปแล้ว วายุถามใหม่สิ เมื่อกี้วายุถามว่าอะไร
หายไปเลย
เขากลับมาแล้วเว้ยเขา comeback แล้ว
อืม
เออ
เมื่อกี้วายุถามว่าอะไรนะ
ไม่มีกล้อง
เมื่อกี้ เมื่อกี้วายุถามว่าอะไรเอ่ย แชทมันหายไปแล้ว
เอ่อในแชทของของวายุใช่ไหมอาจารย์หลังจากไอ
ใช่ใช่
อี วี แล้วอ่ะมันถามว่าของมันไม่มี เอ วี อาจารย์มีแต่ เอ เอฟ ขีด ซี เอ เอฟ ขีด เอส อ่าแล้วก็ เอ็ม เอฟ
อ๋อ น่าจะเป็นของฟังก์ชันของโทรศัพท์แน่ๆเลย อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเป็นรายคน เพราะว่ากล้องแต่ละโทรศัพท์แต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกัน
ใช่ของผมก็เป็นเหมือนแซมอะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ มันปรับใช้ได้
ครับ
โอเค อ่ะ คนอื่นมีคำถามอีกไหม หัวเฮย อะไรหัวเฮยคืออะไร
คืออะไรวะ
เออ
รุ่นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เออ โอเคนะครับมีคนอื่นมีคำถามอีกไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรียนของคุณแม็กต่อ
อาจารย์ครับ
พรุ่งนี้มีการบ้านไหม
ครับผม ไม่มีครับพรุ่งนี้ไม่มี
อาจารย์คะหนูอยากถาม
มีคนถาม
เอ้าพรุ่งนี้ไม่มีการบ้านโอเคไม่ถามแล้ว
อ่าโอเค
เนาะ
<laughs>
พรุ่งนี้ก็จะไม่มีการบ้านเหมือนกัน นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนของครูแม็กอีกทีวันที่หนึ่งนะ
ครับผม
หนึ่งไหนนะ
หนึ่งกรกฎาคมครับเอ้ยหนึ่งมิถุนาครับ
เดือนหน้า
หนึ่งมิ
อ่า
จริงเหรอ จริงเหรอเนี่ย
เดือนเดือนต่อไปอ่ะ
ว่าไงครับอายุ แต่ของห้องหนึ่งอ่ะแต่ของห้องหนึ่งเขาไม่ต้องเรียนแล้วเขาเรียนควบทีเดียวสองวิชาเลย
เลย
ให้เลือกตั้งแต่ต้นแล้ว
อยู่บ้านมาว่างไงจารย์
อืมห้องหนึ่งเขาเรียนควบสองวิชาเลยมันก็เลยจบเร็ว แต่เดี๋ยวห้องสองเราก็ต้องมาเรียนอีกทีหนึ่ง
แต่รู้สึกว่าห้องหนึ่งมีแค่เรียนสองวิชาไหมเรา
ทยอยทยอยเลย
ใช่ห้อง
มีสาม
ใช่ห้องหนึ่งมีห้องหนึ่งมีสองวิชาเรามีสาม
ห้องหนึ่งเรียนสองวิชา อืมแล้วเราได้เรียนอีกวิชาหนึ่งปะ ตอนนี้
ของอาจารย์
ตอนนี้อีกวิชาหนึ่งยังไม่ได้เรียน
ศิลปะไทย แม็กด้วยพวกนี้
อืมโอเคโอเค
เหมือนนะครับ
เราเรียนของอาจารย์แม็กวิชาอะไรนะทัศนะอะไรนะ
เอ่อ วิดีทัศน์
วิดีทัศน์เบื้องต้นปะ
เออวิดีทัศน์
ถ้าเปิดแฟลชแล้วเดี๋ยวนะของวายุถามว่าถ้าเปิดแฟลชแล้วช่วยส่งผลอะไรไหมจารย์ช่วยส่งผลครับแต่ว่าข้อเสียของแฟลชคือจะทำให้ภาพอะดูไม่เป็นธรรมชาติ
อ่าครับ
ครับนี่คือข้อเสียอันใหญ่หลวงเลยแล้วบางทีแบบภาพโอเวอร์จนเกินไป หน้าบางทีแววเกินไปแบบเนี้ย
อ๋อ
อาจารย์มันปกติไหมอะแฟลชของผมเวลาเปิดมันพอถ่ายแล้วมันเหลืองอะแสงมันเหลืองอะ
ไม่ปกติต้องเป็นแสงขาวสิ
อ๋อชิบหาย
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยว
แฟลชมี
เดี๋ยวรู้สึกว่าที่ห้องพักครูจะมีกล้องอยู่ประมาณสามสี่ตัวเดี๋ยวอาจจะเอาไปให้ยืม
แฟลชมีปัญหา
ถ่ายโฆษณาโคตรยากอาจารย์
แต่ถ้า หึ อาจารย์ว่าอะไรนะ
ถ่ายโฆษณาโคตรยากอ่ะ
เออ
โอ้โหผม นั่งทำแบบผมมากลับบ้านถึงก็หกจะทุ่มหนึ่งแล้วแล้วมันมืดแล้วไง
เออแต่เห็นอยู่ว่าเออแต่เห็นเลยว่าดูมีการตั้งใจมากหลายคนตั้งใจนะครับชมเลยขอเชิญชม
ก็เลยพักแรมคืน
บางคนอาจจะเกิดมาเพื่อถ่ายภาพก็ได้ใครจะไปรู้
บ้านนี้มีเลี้ยงลูกเจี๊ยบเหรอ
ฮะ ลูกปัดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบ
อ๋อลูกเจี๊ยบ
โอ้โห
ของของไอของไอของอีซี่
ซี่
โอเค
อ๋อนกนกมันร้อง
อ่าโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ใช่
โอเคครับ
นักเรียน
โอเคครับ
ปังปังกอโลก
สวัสดี
นักเรียน
ครับสวัสดี
ครับ
ทั้งหมดจง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์บายค่ะ
อ่า ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยไปเข้าดิเข้าดิ
บายนะคะอาจารย์
โอ้โหไปเล่นเกมต่อละ
ดิสไหนดิสไหน
เล่นเกมอะไรกันนะ
ดิสไหนไปด้วย